เปิดดวงของคุณในวันนี้กันสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เปิดให้สามใบนะคะแวะชมแวะดูจนจบนี่จะเป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณนะคะใครอยากรู้แวะชมเลยใครไม่อยากรู้ปัดผ่านได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะมาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกสิ่งใดบ้างนะคะวันนี้ดวงของคุณ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว้าววันนี้ขึ้นไพ่ราชาเลยนะคะตกไพ่ราชาแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณความรักมีปัญหาวันนี้ตกลงพูดคุยอะไรกันสำเร็จค่ะคนรักจะรับฟังคุณหรือปรับความเข้าใจอะไรกันคุยอะไรกันวันนี้จะตกลงกันได้คนรักจะเอาใจคุณเป็นพิเศษหรือวันนี้คุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานคอย support คอยช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างเรื่องการงานหรือการเงินให้กับคุณนะคะสำหรับใครมีดวงอุปถัมภ์อยู่บอกเลยว่าวันนี้จะมีของขวัญได้เงินหรือได้ของขวัญดีๆที่ดีต่อใจสำหรับคุณมากๆนะคะใบที่สองว้าววันนี้คุณจะได้เงินเข้ามานะเก้าเหรียญรอคอยเงินสำเร็จมีโชคลาภด้วยนะโชคลาภได้จากดวงอุปถัมภ์โชคลาภได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาศัยให้โชคนะคะว้าวมากๆไพ่สองใบ The World ว้าว The World หมายถึงความสุขความสำเร็จนะคะกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในวันนี้วันนี้คุณปรารถนาสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักหรือต้องการตกลงเจรจากับคนรักและให้เขาแบบ ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็มีเงินโอนเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนวันนี้เป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครวางแผนอยากเดินทางอยากไปไหนเดินทางต่างประเทศรอคอยสิ่งใดอยู่เกี่ยวเรื่องเอกสารสำเร็จค่ะวันนี้นะคะบอกเลยวันนี้ไพ่สามใบว้าวมากๆผ่านมาแล้วนะคะรับพลังงานดีๆและรับความโชคดีนี้ไปนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ